สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอตระการพืชผล บ้านสะพือ <laughs> วัดหยังก่อน
วัดบูรพา
วัดบูรพา หยังนี่ล่ะ พี่น้องจื่อบ่ได้แล้ว อุตสาห์ทอง <laughs> วันนี้กับการเริ่มต้นวันแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่เข้ากลุ่มสำหรับการรับชมไลฟ์สดกลุ่มปิดอ่าเหมาของเดือนพฤศจิกายน ก็จะมีไลฟ์วันนี้คือวันที่หนึ่ง วันที่เจ็ด แล้วก็วันที่ยี่สิบหกนะคะ สามวันในราคา สามร้อยสี่สิบห้า บาท สามสี่ห้า นะคะ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ทุกคนรีบเข้ากลุ่มเลย คืนนี้ก็มีโชว์พิเศษ มีโชว์พิเศษแล้วก็เป็นโชว์ที่แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากกับโชว์โชว์นี้เพลงเพลงนี้เออ
ตกตะลึงจนตาค้าง
ไม่ไม่อยากซี spoil เยอะอยากให้พี่น้องเขาไปรับชมเองนะคะ แล้วก็จะมาพูดอ่า <coughs> ให้พี่น้องฟังซิมาบอกให้พี่น้องฟังในส่วนของโชว์ฟ้อนเขาลำเลือง แต่ละมือแต่ละมือเนาะโชว์ฟ้อนเข้าลำเรื่องเขาเรียกว่าโชว์เปิดปะโชว์เปิดลำเรื่อง หรือโชว์ปิดคอนเสิร์ตนั่นแหละ
เปิดลำเรื่อง
แบบได้ก็ได้เพราะมันเป็นช่วงรอยต่อนะคะ อ่า พี่น้องหลายๆคนอ่ะ จะมักเอารางวัลน้ำใจ เอาทิปเอาของมาให้หน้าเวทีในในช่วงนั้น ในช่วงตอนที่ฟ้อน เพราะว่าอ่าพระเอกนางเอกเขาเขาออกมาเบิดเลย แล้วก็จะเป็น อ่าพี่บอยเป็นผู้ร้องเนาะคันเมื่อใดซ้อมากก็จะเป็นซ้อร้องก็ก็ฟ้อนคู่กันล่ำเปิดฉากนำกันนะคะ บาดที่นี่เพิ่นสิมักควักลงไปเอาเงินบ่แม่นทายไงหรือบ่แม่นบ่อยากได้เด้พี่น้องก็อยากได้ แต่ว่าสิบอกให้พี่น้องเข้าใจแบบนี้ว่า ตอนที่เฮาฟ้อนอยู่น่ะ มันต้องรักษาโชว์ก็คือเฮาสิย่างลงไปในตอนนั้นบ่ได้เพราะว่ามันสิ
มันสวนกัน
มันสิสวนซานมันสิสวนกัน มันสิดูบ่สวย ผู้เพิ่นผู้เพิ่นเบิ่งโชว์อยู่ก็มีจังซี้แหมค่ะ มันก็เลยมันก็จะมีช่วงช่วงที่เราลงไปรับรางวัลหน้าเวทีได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นตอนที่ฟ้อนของของไอ้บอยก็จะเป็นสี่พันดอนจั่งซี้เราก็ลงไปบ่ได้
สัจจาชาย
สัจจาชายแล้วก็สัจจาหญิง
อืม
คันมื้อใดซ้อมมาก็สิเป็น
มักบ่าวสกล
มักบ่าวสกลนครจั่งซี้เราก็ลงไปบ่ได้แม้กระทั่งตอนที่เพิ่นกำลังกำลังอั่นรำ
กำลังลำกำลังหยังเลย
กำลังรำซอยคู่กันจั่งซี้เราก็จะต้องยืนอยู่ตรงนั้น คือยืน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 โอ๊ย ยืนประจำบล็อกเจ้าของอยู่ตรงนั้น เพื่อความสวยงาม เพื่อความสมบูรณ์แบบในอ่าในโชว์นั้นบัดนี้พอฟ้อนแล้วแล้วเราก็จั่งค่อยลงไปเอาได้จั่งซี้แหมค่ะบ่อยากให้พี่น้องมองมองว่า ควักตั้งโดนเอิ้นตั้งโดน คือบ่ลงมาจักเที่ยอันนี้คือมาเว้าทำความเข้าใจให้ ให้เข้าใจเป็นอันเดียวกันนะคะ เพื่อโชว์ที่สวยงามและสมบูรณ์แบบเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดอยากได้เบิดล่ะเงินมาหาเงินเนาะ
เออ แต่ว่าคันหมู่ที่ยืนอยู่แถวหน้าที่ยืนอยู่ใกล้พี่น้องนั่นน่ะอ่าคันเกิดว่าเป็นจังหวะที่อ่าเพิ่นรำอยู่จั่งซี้เพิ่นก็สามารถนั่งรับได้ แต่ว่าคันเราอยู่ชั้นสองชั้นสามขึ้นไปแล้วคันเราสิย่างสวนลงไปจั่งซี้บางทีคือจั่งมื้อนี้มีไลฟ์สดจั่งซี้เนาะมันก็จะดูบ่สวยดูบ่ดีจั่งซี้เนาะก็อยากให้พี่น้องเข้าใจตรงนี้ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านก็คือมาเบิ่งดูต่อดูแล้วเนาะก็เริ่มสิรู้แล้วว่าอ๋อมันสิมีจังหวะที่ให้อยู่ แล้วก็จะมีช่วงช่วงรำจั่งซี้คันตอนเราเล่นเรื่องเว้าอยู่ในในเรื่องในบทในบาทอยู่จั่งซี้เราก็บ่ได้ไปรับอ่าทิปหน้าเวทีแต่ว่าคันช่วงเราเต้ย
อืมเต้ย
สิเปลี่ยนฉากจั่งซี้เราก็สามารถรับได้อันนี้คือบอกให้พี่น้องเข้าใจหมอลำในส่วนนี้นะคะ แม้กระทั่งตอนที่อ่าเป็นช่วงสคริปต์โชว์คอนเสิร์ตจั่งซี้ตัวแนนเองอะน้อยน้อยครั้งที่สิแบบว่าตอนร้องอยู่แล้วสิไปรับทิปส่วนมากแนนสิอ่าร้องร้องแล้วแล้วตอนบางทีตอนดนตรีโซโล่กลางเพลงจั่งซี้แนนก็บ่ได้ไปเอาเดะเพราะว่าก็ต้องเต้นกับน้องแดนเซอร์
ต้อง ต้องร่วมโชว์เขา
อยากอยากให้อยากให้โชว์มันออกมาสวยงาม จบเพลงแล้วแนนก็จั่งค่อยไปรับทิปจั่งซี้ส่วนมากแนนสิเป็นแบบนั้นนะคะ ก็เนี่ยแหละบอกให้พี่น้องเข้าใจว่าอ่าเฮาบ่ได้อันนี้เฮาบ่ได้บ่แม่นว่าแนมบ่เห็นบางมันก็แนมเห็นอยู่จั่งซี้แหมแต่ว่ามันหั้งไปบ่ได้เพื่อโชว์ที่สวยงาม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ทุกคนเป็นเมาเมาของเดือนพฤศจิกายน มีรอบวันที่หนึ่งวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบหกใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มรีบเข้ากลุ่มนะคะ เจอกันเด้อพี่น้องอุบลราชธานีพ้อกันมื้อแลงครับ